สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะคะ หัวก็หยองๆนะคะ ยังไม่ได้ทาแป้งอะไรเลย แต่ว่า ป้าเข้ามาทำไมที่นี่ในห้องนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเอา มาใกล้ๆหน่อย อันนี้ มีโต๊ะเครื่องแป้งจำเป็นอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วป้าก็เลย อยากจะมาทำกิจกรรมในห้องนี้บ้างนะคะ ความจริงห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ เป็นห้องที่ ของครอบครัวสามารถใช้ร่วมกันนะคะ เป็นห้องฟิตเนส ป้าเปียกก็ทำห้องฟิตเนสเล็กๆเอาไว้นะคะ ก็พอดีกับว่าตอนนี้เราออกไปข้างนอกไม่ค่อยสะดวกนะคะ ตามฟิตเนสต่างๆก็ ไม่เปิดใช่ไหมคะ ก็เปิดไม่ได้เนื่องจากสถานการณ์โควิด พอดีป้าทำห้องนี้มีห้องนี้เอาไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าก็เลยปรับมาเป็นห้อง ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายเล็กๆ แล้วก็ห้องที่เราสามารถที่จะมา ร่วม ทำกิจกรรม ร่วมกันเป็นห้องประชุมเล็กๆของบ้านนะคะ แล้วก็เล่นดนตรีอะไรกันบ้างพอได้คลาย ผ่อนคลายเวลาที่เราออกไปข้างนอกไม่สะดวกนะคะ ในห่วงเวลาที่สถานการณ์โควิดแบบนี้ อันนี้ป้าอาบน้ำเสร็จแล้วป้าก็ต้องลงครีม ปกติก็ไม่เคยแต่งตัวให้ใครดูนะคะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ป้าก็เลย ก็ทาครีมทาแป้งธรรมดา อันนี้ก็คือ ป้าก็จะลงครีม ครีมรอบดวงตานะคะ ป้าก็จะลงครีมรอบดวงตา ง่ายๆป้าไม่แต่งตัวยากนะคะ ไม่แต่งตัวยุ่งยากอะไรมากมายนะ ป้าลงครีมรอบดวงตาแล้วก็แค่ลงครีมบำรุง อันนี้มัน มันตอนเย็นใกล้ค่ำแล้ว ป้าก็จะลงครีมบำรุง เท่านั้นเอง แล้วก็ปกติแล้วป้าก็จะไม่ค่อยใส่ครีมกันแดดอยู่แล้วนะคะ อันนี้ป้าก็ทาแค่ครีมบำรุงนะคะ โอ้โหบีบเยอะไปหน่อยนะเนี่ย บีบเยอะไปหน่อยนะคะ ก็นี่แหละค่ะง่ายๆ ป้าก็จะทาครีมบำรุง ทาครีมรอบดวงตา แล้วก็ทาครีม ทาคอด้วย อันนี้ไม่ได้รีวิวครีมนะ ก็แค่เป็นการอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวทาครีมบำรุงธรรมดาธรรมดานี่เองนะคะ นี่ อันนี้ไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรแม่ให้มานะคะ <laughs> มันก็ไม่ได้สวยแบบมีดหมอ มันไม่ได้สวยแบบว่าเสริมเติมแต่งมันสวยแบบธรรมชาติมันก็ได้แค่นี้แหละ ป้าก็ชินกับการที่จะหยิบมันขึ้นนะคะ เวลาอาบน้ำทาครีมเสร็จแล้วป้าก็จะหยิบมันขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะง่ายๆแค่นี้เอง อืม ถ้าป้าจะทาแป้งป้าก็จะทาแป้งนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็ทาครีมบำรุงผิวนะคะที่คอ โอ้โห หอมนะเนี่ย นี่ถ้าป้ามีมันมีกลิ่นหอมออกไปได้ มันคงจะได้ยิน มันคงจะได้กลิ่นหอมนะคะเนี่ย นี่นะคะก็ลูบขึ้น ตามแบบวิธีการทาครีม ก็คือก็แค่ลูบขึ้น ประมาณนี้ ทำอย่างเร็ว ปกติแล้วป้าก็จะทำเร็วกว่านี้อีกนะคะ ก็แค่ทาผิว ทาแขนนะคะ ใช้ครีมทาผิวทาแขนบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็ทาขา มือมันลื่น เสร็จแล้วก็ทาขานะคะ ทาครีมทาผิวที่ขาบ้างอะไรบ้างแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการทาแป้งของป้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง ง่ายๆนะคะ แต่ผมนี่หยองมากเลยพี่น้อง มันก็จะหวียากมากซะหน่อย ยิ่งผมมีนิดเดียวเอง ผมบางมากเลยมีนิดเดียวเอง แต่ยาวแล้วหวีก็หวียากมากเลยนะคะ ป้าจะดูว่ามันป้าหวีผมนี่มันจะหวีได้ไหม มันจะหวีได้มันหวียากมากขนาดใช้ครีมนวดแล้วนะเนี่ย เพราะว่าผมป้ามันเป็นผมดัดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะผมป้ามันเป็นผมดัดแล้วมันก็หวียาก โอ้โห มองดูใกล้ๆหน้าสดนี่มันก็จะ ประมาณนี้เลยจ้า มันก็ เอาอะไรกับความสวยของผู้หญิง มันไม่ได้อยู่จีรังยั่งยืนอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวทาแป้งซะหน่อย แต่ห้องนี้ไม่มีแอร์นะ ห้องนี้ไม่มีแอร์ มันก็จะร้อนๆหน่อย ไม่รู้จะทาแป้งได้ไหมเนี่ย ลองดูก่อนนะคะว่ามันจะทาแป้งได้ไหมเอ่ย เกลี่ยก็จะยากนะ เพราะว่ามัน มันค่อนข้างจะเกลี่ยยากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันอากาศมันร้อน ไม่ได้ไปทาใน ห้องเย็นที่มีห้องที่มีแอร์นะคะ เพราะว่าป้าจะทำกิจกรรมในห้องนี้นั่นเอง จะทำกิจกรรมในห้องนี้ก็เลยมาแต่งตัวในห้องนี้เลยนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ โอ้โห จะเห็นว่าเห็นไหมคะ ตรงที่ลงแป้งไปแล้ว <laughs> ขาววอกเลย หลอกหลอน ป้าก็จะทาตบๆๆที่คอบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะ ก็ไม่เยอะนะ ทาที่คอก็ไม่เยอะนะคะ อันนี้ไม่ได้รีวิวแป้งนะ ไม่ได้โฆษณาแป้งนะคะ เพียงแต่ว่า ป้าเปียกก็ จะให้เห็นว่าป้าเปียกแต่งตัวง่ายมากนะคะ นิดเดียวแค่นี้เอง เสร็จละ ตบแป้งแค่นี้เองนะคะ แต่ว่าคิ้วเนี่ยถ้าจะให้ มันเข้มมันเข้มมันคมมันเข้มขึ้นมาหน่อยก็ ใช้ดินสอเขียนคิ้ววาดซะหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้ป้าเปียกยังไม่วาดนะคะ ไม่วาดก็แค่ทาแป้งเพื่อไม่ให้มัน มันมันมากเกินไปหน่อยเท่านั้นเอง เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือแค่อาบน้ำแล้วมาทาครีมนะคะ ก็ สั้นๆ เดี๋ยวต่อไปป้าจะทำอะไร เดี๋ยวมาดูติดตามตอนต่อไปกันนะคะ